งานเลี้ยงเกษียณปลอดเหล้าเพราะเราเป็นครู ปีนี้นะครับเรามีแนวนโยบายนะครับกึ่งทศวรรษ งานเลี้ยงเกษียณปลอดเหล้านะครับซึ่ง พี่น้องพวกเราชาวสพฐนี่นะครับเรา ทำกิจกรรม งดเหล้าเข้าพรรษานะครับและก็กิจกรรม งดเหล้าใน เทศกาลต่างๆเนี่ยเราดำเนินการมาด้วยดีเนื่องจากเราเป็นครูบาอาจารย์นะครับ เพราะฉะนั้นในในปีนี้อยากจะขอ ความร่วมมือซึ่งสพฐเองก็ได้แจ้งไปยังทุกหน่วยแล้วว่า งานมุทิตาจิตหรืองานเกษียณเนี่ยงดเหล้านะครับอีกครั้งหนึ่งที่เราอยากจะเชิญชวน นะครับทุกๆท่าน ได้ จัดงานเกษียณในปีนี้หรืองานแสดงมุทิตาจิตซึ่งอยู่ในช่วงนี้พอดีนะครับเดือนสิงหาเดือนกันยาของทุกปีนะครับเราจะมี พี่น้องของพวกเราทั้งผอ.โรงเรียนทั้งครูทั้งศึกษานิเทศ ทั้งบุคลากรทางการศึกษาไม่ว่าจะเป็นผอ.เขต นะครับรองผอ.เขต ก็จะมีการเกษียณกันนะครับเราทำงานร่วมกันมาด้วยความรักความผูกพันนะครับเราก็จัดกิจกรรม มุทิตาจิตหรือเลี้ยงเกษียณให้บุคคลเหล่านี้ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับขอความร่วมมือพวกเราทุกคนนะครับงานเกษียณปีนี้ก็ขอให้เป็นงานเกษียณที่ งดเหล้าหรือปลอดเหล้านะครับเพราะว่าเรา ไม่ว่าเราจะจัดงานที่ไหนนะครับวันนี้เราก็ต้องคิดเสมอว่าเราคือครูบาอาจารย์นะครับเราคือตัวอย่าง เราคือต้นแบบ ของสังคม เราคือต้นแบบของนักเรียนนะเพราะฉะนั้น ไม่ว่าท่านจะจัดในสถานศึกษาหรือจัดในสถานที่เอกชน ก็ให้คิดว่าเราอยู่ที่ไหนเราก็ยังเป็นครูเพราะในภาพของความเป็นครูนั้นเป็นปูชนียบุคคลเป็นบุคคลที่เป็น แม่พิมพ์พ่อพิมพ์ให้กับเยาวชนของชาติเพราะนั้นเรา จัดมุทิตาจิตหรือจัดงานเกษียณแบบงดเหล้านี่ก็เอาอย่างอื่นมามาเป็นเครื่องดื่มแทนไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือ เครื่องดื่มที่มันบำรุงสุขภาพมันก็จะได้ประโยชน์กับชีวิตของเรานะครับได้ประโยชน์กับร่างกายของเราแล้วก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมเพราะนั้นผม ในนามของสพฐ นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะทุกฝ่ายทุกตั้งแต่เขตพื้นที่การศึกษา นะครับสถานศึกษาและก็พี่น้องคุณครูนะครับ ที่ท่านให้ความร่วมมือนะครับมาร่วมกิจกรรมกึ่งทศวรรษจัดงานเกษียณแบบงดเหล้ากันในครั้งนี้นะครับขอขอบพระคุณมากครับ
ดอกดาวเรืองเบ่งบานด้วยมือพ้องชน ส่องความหมายฝากแม่ฝนไปบนสวรรค์ คิดถึงความดีงามของพ่อ พ่อมองเราอยู่บนนั้น อยู่บนสวรรค์ เฝ้ามองลูกทั้งแผ่นดิน